ถ้าเกิดกรณีเช่นนี้ออกมาหรือมีลักษณะคำพูดอย่างนี้ออกมาค่ะทางฝั่งนั้นเขาจะมองว่าเป็นการข่มขู่หรือเปล่าคะ
ยังไงฮะข่มขู่ยังไงต้องอธิบายชัดเจนครับ
ข่มขู่ในการที่จะดำเนินคดีกลับฟ้องร้องกลับอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อไม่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 นี่เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวฟ้องครับเดี๋ยวจะบอกด้วยฟ้องเรื่องอะไรนี่นี่นี่ตามมาแล้ว คิดว่าอีกสองอีกสองสามอาทิตย์คงได้รับคำฟ้องผมอะ แต่นี่ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะไม่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะเป็นเรื่องของที่เขามากล่าวโทษหมอเสงนะ อ่ามันเรื่องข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 องหมอเสงนะ อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์เบียร์เขาก็ เขาก็ยึดติดของเขาในเรื่องคำสอนไปก็ว่าไปแต่ผมยังไม่บรรลุถึงขั้นอาจารย์เบียร์นะ มากล่าวมากล่าวหา นะครับธุรกิจผมมากล่าวหาคุณที่บ้านผมเนี่ยผมผมผมไม่ยอมหรอกครับ คือ เดี๋ยวผมจะแถลงต่อไปนะครับแถลงในขอให้จบในส่วนของอาจารย์เบียร์ก่อนเดี๋ยวต่อไปเป็นเรื่องของทางหมอเสงแล้ว
เอ่อ
มันก็จะพูดว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้มันก็มาจากเรื่องพวกนี้แหละ นะครับก็ถึงมาด่าเราอะ อืม
เอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับในสังคมในโซเชียลครับก็จะมี คนเอ่อตีความกันไปวิเคราะห์กันไปมากมายตรงนี้ครับมีทั้งคนที่สนับสนุนให้กำลังใจอาจารย์เบียร์แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ อาจจะยังไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้นและไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้อาจารย์เบียร์มีอะไรจะพูดกับ คนที่รับชมข่าวอยู่ไหมครับในตอนนี้ฮะ
คืออาจารย์ไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยพอใจในสิ่งที่อาจารย์เนี่ยบอกสอนได้ไม่ว่าจะเป็นใครคณะองค์กรใดก็ตามไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เรากำลังพยายามสื่อสารได้อาจารย์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้อาจารย์ได้แค่ พูดบอกสอนตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ดังนั้นสิ่งต่างๆนานาอาจารย์เข้าใจได้ว่าทุกอย่างที่อาจารย์พูดไปหลายอย่างหลายบริบทเนี่ยมันขัดแย้งกับความเชื่อความเห็นของคนในสังคมในปัจจุบันสิ่งที่เขานับถือสิ่งที่เขาศรัทธากันมาตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาเนี่ย พอเวลาวันหนึ่งอาจารย์ออกมาเปิดเผยเรื่องพวกนี้ตามหลักคำสอนแน่นอนมันต้องมีการปะทะกันมีความไม่เข้ากันได้มีความไม่เห็นด้วยแต่ในความไม่เห็นด้วยนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะต้องมานั่งรังเกียจเดียดฉันกัน อาจารย์แม้จะไม่เห็นด้วยกับหมอดูร่างทรงเพราะอาจารย์ไม่เห็นเป็นไปตามหลักคำสอนพระเจ้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะรังเกียจเดียดฉันต่อหมอดูร่างทรง อาจารย์ก็มีเพื่อนสนิทเป็นหมอดูแล้วทุกวันนี้ก็ยังไปมาหาสู่กันหมอดูคนไหนจะมาขอดีเบตกับอาจารย์อาจารย์ก็พร้อมจะดีเบตพร้อมจะพูดคุยหลังจากการพูดคุยเสร็จก็มอบกระเช้าหนังสือกันมอบกระเช้าดอกไม้ของขวัญกัน ดีต่อการขอบคุณขอโทษซึ่งกันและกันว่าเออเราไม่ได้มีปัญหานะเราแค่พูดไปตามหลักเหตุผลพูดง่ายๆคือคนละตำราพูดง่ายๆใครเชื่อตำราไหนก็เชื่อตำรานั้นไปใครเชื่อตำรานี้ก็เชื่อนี้ใครเชื่อพระเจ้าศรัทธาในคำสอนพระเจ้าก็ปฏิบัติตามคำสอนแต่ที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์สอนทุกอย่างเนี่ยพยายามอย่าไป รังเกียจเดียดฉันกันแล้วไปปลุกปั่นสังคมสิ่งที่จะกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้คือสังกำลังมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยปัดปลุกปั่นสังคมทำลายให้อาจารย์เนี่ยยุติบทบาทของการสอนธรรมะ ทั้งทั้งที่อาจารย์เนี่ยกำลังจะทำให้ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยกำลังรุ่งเรืองในพระศาสนาดังนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะขอร้องที่สุดเลยคือเกลียดชังก็ได้แต่อย่าไหลใส่ร้ายป้ายสีสามารถแสดงความเห็นทุกอย่างได้ว่าเออทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเราเปลี่ยนวิธีการพูดแบบนี้ไหมเราอาจารย์รับฟังได้หมดเลยแต่ขออย่างเดียวคืออย่าใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงอย่าตัดต่อหัวตัดต่อท้ายเหลือเฉพาะตอนที่มีแต่คำด่าแต่ไม่ใส่อธิบายขยายความเข้าไปจนทำให้เกิดการผิดพลาดคลาดเคลื่อนจนเกิดทำให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจผิดอย่างมากมายดังนั้นตอนนี้ปัญหาในสังคมคือคนในสังคมกำลังรับฟังเฉพาะคลิปที่ตัวเองอยากฟังเลือกฟังเฉพาะคลิปที่เขาตัดต่อแล้วเป็นกระแสแล้วเป็นภาพลบเป็นกระแสแง่ลบพอเวลาฟังปุ๊บก็รู้สึกว่าเออมันน่าสะใจดีจังเพราะฉันเกลียดไอ้คนนี้มานานมากแล้วก็เลยรับฟังเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองอยากจะฟังด้วยการที่เออเขาด่าก็เลยด่าไอ้คนที่เราเกลียดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไอ้เหตุปัจจัยแบบนี้เรียกว่ารักเกิดจากการเกลียด มันเกลียดกันมันเกลียดอาจารย์มันก็เลยไปหาคนที่เกลียดด้วยกันแล้วก็ไปรักกันแล้วก็รักกันเสร็จแล้วก็เลยมาเกลียดอาจารย์ร่วมกันทำลายอาจารย์ ดังนั้นตอนนี้การทำลายทำร้ายกันเนี่ยมันเกิดจากปัญหาคือมีการใส่ร้ายป้ายสีมีการตัดต่อมีการเชื่อมโยงอะไรต่างๆนานาเอาตรงนู้นในวันเดือนนี้มาอยู่กับตรงนี้เอาตรงนี้มาเชื่อมกับตรงนั้นจนทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดแล้วมีเจตนาในการปลุกปั่นสังคมให้เกิดการแตกแยกอาจารย์สอนธรรมะไม่ได้มีเจตนาในการทำให้แตกแยกแต่ในปัจจุบันในสิ่งที่เขาทำอยู่เขาต้องการทำให้สังคมแตกแยกด้วยการทำให้สังคมเกลียดอาจารย์แล้วเชิดชูหนึ่งสังคมขึ้นมาเพื่อให้สองสังคมนี้แตกแยกกันเมื่อเกิดการแตกแยกกันเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันสองสังคมนี้ออกมาต่อสู้กันก็จะทำให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนก็จะเกิดความวุ่นวายในสังคมตอนนี้เขากำลังพยายามทำจุดประสงค์แบบนี้เพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งสติเยอะๆมีปัญญามากๆฟังทุกอย่างอย่างรอบด้านอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบร้อนในการด่าอาจารย์อาจารย์ยังไม่ตายตอนนี้ยังด่าได้เสมอเพราะฉะนั้นสืบสอบค้นหาข้อมูลให้ถูกต้องตรงจริงมั่นใจแล้วค่อยด่าทีหลังก็ไม่เสียหายไม่ต้องกลัวอาจารย์ฟ้องด่าได้ถ้าด่าอย่างถูกต้องตรงจริงตามหลักความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าไม่ใช่ด่าเพราะการใส่ร้ายป้ายสีหรือไปฟังข้อมูลจากคนที่เกลียดชังอาจารย์แล้วใส่ร้ายป้ายสีอันนี้ไม่ถูกต้องประมาณนี้เนาะ
อาจารย์คะแล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีกรณีที่อาจารย์ก็มีการไปขอขมาพระปีนเสาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วรอบนี้มันจะมีการไปจับมือขอโทษหรือทางด้านของทนายนันทชัยบ้างไหมคะ
อาจารย์พยายาม
จะมีภาพนั้นไหมคะ
พยายามตลอดเวลาในการออกรายการทุกรายการจะขอสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย จะถามเสมอว่าอยากจะเคลียร์ไหมอาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์พร้อมเสมอจะหน้าบ้านจะหลังบ้านในรายการก็ได้ ถ้าจะกลัวว่าเอออาจารย์จะไปอยู่เบื้องหลังแล้วเดี๋ยวจะไปบัฟเอามาเปิดเผย ไม่ต้องกลัวนั่งที่โต๊ะรายการทุกคนออนไลน์ทางไหนก็ได้รายการสดที่ไหนก็ได้แต่หลายๆรายการโทรติดต่อไปไม่รับสายไม่ยอมติดต่อกลับไม่ยอมมาออกรายการไม่ยอมมาชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าอาจารย์อยากจะเคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้อาจารย์อยากจะชี้แจงเจตจำนงเจตนาก็ชี้แจงไม่ได้สุดท้ายนำไปสู่การฟ้องร้องโดยที่ไม่เคยมาถามอาจารย์เลยสักคำเดียวว่าถูกหรือผิดอย่างไรและอาจารย์ไม่โทษต่อทนายท่านเพราะท่านคงมีมุมมองมีเจตนาดีในการพิทักษ์รักษาพระศาสนาอาจารย์ก็มีมุมมองในการพิทักษ์รักษาพระศาสนาเช่นเดียวกันแต่เราอยากให้ ในการพิทักษ์รักษาพระศาสนาเนี่ยคนพุทธด้วยกันควรสมัครสมานสามัคคีควรเป็นองค์กรเป็นหมู่คณะเดียวกันช่วยหาวิธีการในการปกปักรักษาศาสนาให้มันเจริญรุ่งเรืองไปในสังคมปัจจุบันได้ดังนั้นทนายกองทัพธรรมก็เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาเป็นประโยชน์ต่อองค์กรคณะสงฆ์อาจารย์ก็เป็นประโยชน์ต่อการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยมีใครตื่นรู้เข้าใจหลักคำสอนหรือตื่นตัวอยากศึกษาธรรมะมากเท่านี้มาก่อนอาจารย์ก็เลยมองว่าสองเราสองคนเนี่ยควรแก่การจับมือร่วมกันในการเผยแผ่พิทักษ์รักษาปกป้องพระศาสนาเชิดชูพระธรรมคำสั่งสอนหนุนเนื่องกับมหาเถรสมาคมคือคณะสงฆ์ให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรในการนำคุณธรรมจริยธรรมของหลักคำสอนพระเจ้าเข้าสู่ประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่าเนี่ยได้เข้าใจในหลักคำสอนพระเจ้าให้ทำงานร่วมกันตรงนี้ดีกว่าอาจารย์ก็อยากจะจับมือกันอยากจะร่วมมือกันในการทำสิ่งนี้ถ้าทนายพร้อมอาจารย์พร้อมเสมออาจารย์พูดตรงนี้ประกาศตรงนี้ว่าพร้อมเรื่องมือในการทำทุกอย่างเพื่อเผยแผ่ศาสนาทางทนายท่านพร้อมไหมถ้าพร้อมอาจารย์ยินดีตบมือพร้อมกันอาจารย์คิดว่าประชาชนทุกคนรอเหตุการณ์นี้อยู่รอวาระโอกาสในการมาจับมือกันมาพูดคุยกันคำถามท่านเปิดโอกาสให้อาจารย์เนี่ยพูดคุยไหมเปิดเวทีในการพูดคุยเลยก็ได้อย่างเงี้ยมันจะได้จบเรื่องนี้แล้วจะได้ช่วยกันเผยแผ่บำรุงพระศาสนาต่อไปเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำตามหลักคำสอนพระเจ้าต่อไปได้
มีมีท่านใดจะถามอีกไหมครับ เชิญครับเชิญครับ
ตอนนี้ก็ ก็มีมีกำลังประสานไปในหลายฝ่ายอย่างเงี้ยก็มีการเข้าไปหาพระเถระผู้ใหญ่ ก็ให้ท่านประสานให้ตอนนี้เราก็กำลังพยายามพยายามเข้าไปคือเราไม่ได้นิ่งนอนใจเราเกิดเห็นดราม่าเห็นกระแสสังคมตอนนี้มันกำลังปลุกปั่น อย่างมีการไปใส่คำว่า save สมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ใส่รูปท่านซึ่งไปเอารูปท่านเนี่ยมาล่วงเกินในโซเชียลคือแล้วก็ไปเขียนคำว่า save ซึ่งหนึ่งก็ในนั้นก็คือเขาเหมือนแบบว่ามีเจตนาจงใจในการคือเขาเห็นว่าทุกคนเนี่ย save อาจารย์ไปรายการไหนไปที่ไหนก็ตามเนี่ยคอมเมนต์ก็จะบอกว่า save อาจารย์เบียร์ save อาจารย์เบียร์ทีนี้เขาก็เลยเอาฉวยโอกาสไอ้ตาคำว่า save อาจารย์เบียร์เนี่ยไปทำให้เกิดการปลุกปั่นยุยงในสังคมด้วยการไปเอารูปสมเด็จพระสังฆราชแล้วมาเขียนคำว่า save สมเด็จพระสังฆราช มันเลยกลายเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกทำให้อาจารย์ดูแย่ว่ากำลังเป็นคนละพรรคคนละพวกกับสมเด็จพระสังฆราชกำลังปลุกปั่นแบบนี้อย่างน่ากลัวอย่างอันตรายสังคมเรากำลังจะปลุกปั่นให้เกิดกระแสของการตอบโต้โจมตีซึ่งกันและกันซึ่งอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาและทุกคนเนี่ยเขาแค่เป็นห่วงเป็นกังวลกับอาจารย์แต่ทุกคนก็ไม่ได้มีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายต่อสมเด็จท่านเลยแม้แต่ประการเดียวตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้มีปัญหากับพระผู้ใหญ่แค่ตำหนิติติงตามทำไปตามวาระโอกาสแต่เมื่อเมื่อเราเป็นผู้น้อยเราก็ต้องมีความนอบน้อมก้มลงกราบได้ดังนั้นอาจารย์ก็พยายามประสานเข้าไปกราบพระผู้ใหญ่เข้าไปแสดงเจตจำนงและอาจารย์ขอประกาศตรงนี้เลยว่าอาจารย์ขอปวารณาตัวในการที่จะเป็นพุทธบริษัทในการที่จะเป็นโอกาสดีต่อการที่ให้มหาเถรสมาคมหรือคณะสงฆ์ประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสหยิบฉวยเอาอาจารย์เนี่ยไปใช้เพื่อเผยแผ่พระศาสนาเห็นอาจารย์มองในมุมไหนก็ตามเห็นว่าอาจารย์เป็นคนในมุมที่จะสามารถเข้าถึงช่องทางในการเข้าไปสอนธรรมะกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนองค์กรต่างๆได้ง่ายสามารถใช้อาจารย์ในการทำเหตุปัจจัยออกหน้าไปในนามคณะสงฆ์ออกหน้าไปในนามพุทธศาสนาของประเทศไทยออกหน้าไปเลยในนามคณะสงฆ์หรือในนามใดก็ได้หรือให้อาจารย์ปรับเปลี่ยนในมุมมองใดให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบใดอาจารย์ยินดีและพร้อมรับเสมอพระอาจารย์เนี่ยภาวนาตัวตั้งแต่วันแรกว่าอาจารย์ภาวนาตัวในการสอนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายึดถือพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระองค์โดยส่วนเดียวในวันนี้เรามีพุทธบริษัทสี่พวกเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งอาจารย์จึงขอภาวนาถวายตัวในการรับใช้พระศาสนาอย่างเต็มตัวไม่คิดเห็นแก่ชีวิตของตนคณะสงฆ์ต้องการให้อาจารย์ทำสิ่งใดคณะสงฆ์ต้องการใช้อาจารย์ในการเผยแผ่พระศาสนาสิ่งใดให้อาจารย์ช่วยเหลือตรงไหนให้รีบเร่งแจ้งแก่อาจารย์มาอาจารย์จะรีบดำเนินไปหาเพื่อรับโอวาทรับโอกาสนั้นแล้วนำมาปฏิบัติตามแล้วนำไปเผยแพร่ต่อตามตามมติของคณะสงฆ์ไทยอาจารย์ยินดีเสมอแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปก้มกราบถวายบูชาซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นเอาง่ายๆถ้าอาจารย์เนี่ยสามารถก้มกราบต่อพระประหลัดทีระหรือพระปีเสาไฟได้ที่เหลือไม่มีปัญหาอีกแล้ว ขนาดนั้นมีปัญหากับอาจารย์ขนาดนั้นด่าทอต่อว่ากันขนาดนั้น อาจารย์ยังสามารถมีความเคารพนบนอบต่อท่านได้ เพราะอาจารย์นึกถือท่านเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ ดังนั้นพระเถระผู้ใหญ่ระดับนั้นน่ะอาจารย์ไม่ก้าวล่วงท่านแน่นอน แล้วมีความเคารพนบนอบต่อท่านแน่นอน แต่แค่ในก่อนหน้านี้มันยังไม่มีวาระโอกาสในการที่จะเข้าไปหา แต่ในนี้เหตุปัจจัยมันมาแล้ว เราก็ต้องเดินเข้าไปหาท่าน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจารย์เข้าไปหาท่านแน่นอน แต่ขอให้เปิดโอกาสในการที่ให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปกราบเหล่าพระเถระเหล่านั้น เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ประกาศว่าเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเดินทางเข้าไปกราบพระเถระผู้ใหญ่ในกลุ่มมหาเถรสมาคมก็ตามหรือคณะสงฆ์ไหนก็ตามที่อาจารย์จะสามารถเข้าไปได้ แล้วก็จะเข้าไปอธิบายเจตจำนงเจตนาทุกอย่างที่อาจารย์สอนธรรมะนี้เพื่ออะไร แล้วไปละรับธรรมะโอวาทที่ท่านจะตำหนิติติงเราตามธรรมแล้วรับกลับมาปฏิบัติแก้ไขตาม ประมาณนี้เนาะ